เออได้ละ เออ มองด้วย นั่นหกว่ามันพี่ก็ทำอะไร
น้องกำลังทำอะไรครับ เพนกวินทำอะไรครับ ตีไข่ ทำขนมอะไรคะลูก
ขนมเค้ก
โอ้ เป็นฟองเลย โอเค
นี่น้ำตาล
ต่อไปใส่อะไรคะลูก
น้ำตาล
ใส่ค่ะ
เยี่ยว
ใส่น้ำตาลทราย 2-3 ช้อน ต่อไปทำอะไรคะลูก คนนะคะ
เย้
แล้วก็ตีคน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 นะคะ ใช่ไหมลูก
หิวเรากินอยู่
เกลือไป
ต่อไปใส่อะไรคะลูก
ใส่เกลือ
กี่ช้อนลูก
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอ่ะ ใส่แล้วทำไมครับ ใส่แล้วทำไมครับ คนเลยครับ
นี่
ตี ลุย จะได้กินไหมเนี่ย โอ้เก่งเก่งเก่ง นี่ดูท่าตีตะก่อน ลำดับต่อไปต้องใส่อะไรอีกคะ
ลา สามสี่
ต่อไปใส่อะไรคะลูก ใส่กลิ่นวานิลา เอาใส่เลยไปใส่เลยลูก เพื่อดับคาวใช่ไหม ดับกลิ่นให้หอมๆ โอเค คนเลยลูก ตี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 โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ดูท่าทางตีแล้วน่าอร่อยจังเลย โอเคนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ
ซื้อมา
ตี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 อย่างนี้นะ
ก็ไป
ต่อไปใส่แป้งอะไรคะ
ไป
ข้าวโพด
กี่ช้อนคะลูก
สี่ช้อน
เคาะเคาะก่อนลูก เคาะเคาะ คว่ำสิลูก คว่ำช้อนลงไป 4 ช้อนเลยเหรอครับ
ช้อนลงไป
4 ช้อน 4 ช้อนใช่ไหมครับ2ละเคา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 ะ ใส่ครบนะ4 ช้อนนะ3และอีกช้อนหนึ่งค่ะ แป้งข้าวโพดเนาะ
แต่จะหก
อ๋อ เคาะเคาะเคาะ เสร็จแล้วทำไงคะลูก
ปิด
เสร็จแล้วคนครับตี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 จับกับมังไว้ด้วยลูก ตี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 โอ้เก่งเก่งเก่งคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าเนื้อใช่ไหม อ๋อ นะครับต้องคนจนเนื้อมัน โอ้เริ่มเนื้อข้นแล้วครับ ใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วเนาะใช้ได้แล้วนะคะ
ยัง
ใช้ได้เราต้องเอาเข้าเตาอะไรคะลูก
เข้าเตาอบไมโครเวฟ
อ๋อเข้าเตาอบกี่นาทีครับ
25 นาที
25 นาที ต่อไปจะทำอะไรคะลูก
เท ขนมเค้ก
ใส่อะไรครับลูก
ใส่
ใส่ถาดนะคะอ๋อ
ถาด
โอ้เป็นก้อนเมฆเนาะ เริ่มเป็นก้อนแล้วเป็นก้อนเมฆหรือก้อนอะไรเนี่ย โอเคนะคะเป็นก้อนเมฆแล้วนะ ดีๆสิลูก เห็นยัง โอ้เป็นก้อนเมฆนะก้อนเมฆเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ไหม
ก็เล่แล้ว มันเด็กมาก
มาละเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอะไรแล้ว
เข้าออกไมโครเวฟ
เตาอบนะคะเท่าไหร่นะ
25 นาทีครับ
พี่ไม่เอาช้อนนั้นวิ่งไปไหนดิ
ช้อน
ต่อไปน้องก็จะ
ใส่ช้อนนะครับ
เข้าเตาไมโครไปอบนะ
เขาไปเอาช้อน โ
โรยมะพร้าวอ่อนใช่ไหมคะ
นะครับ
อันนี้ลืมโรยต้องโรยมะพร้าวอ่อนก่อนนะคะ โรยหมดเลยไหม
ไม่หมดเลย
หมดเลยหมดเลย หมดเลยนะคะโรยหมดเลยนะ น่ากินจังเลยอ่ะยังไม่สุกยังน่ากินขนาดนี้เลยแถบนี้ด้วยแถบนี้ด้วย ทั่วๆเลยลูกทั่วๆก้อนเมฆเลยให้หมดเลยเอาชามมาใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้แถบนี้แถบนี้ หมดแล้วเนาะ เอาละ เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะลูก
ไมโครเวฟครับ
ไมโครเวฟได้แล้วเนาะทีนี้เนาะ เอาละค่ะก็ทำอะไรคะลูก
ใส่ไมโครเวฟ
เปิดไมโครเวฟเลย เปิดเลยครับ
เตา อบ โอเคแล้ว โอเค
ตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่ครับลูก
25ครับ เลย ตั้งเลย
แล้วก็รอนะคะ
ตั้งไปเท่าไหร่
แล้วก็รอเวลานะลูกนะ
ตั้งไป 35
25นะ
แต่ตั้งไว้ 35
เอาตั้งใหม่สิตั้ง 25 ไม่เป็นไรได้ลูกเพราะเราก้อนใหญ่ขึ้นอ้าว
ไม่เป็นไรได้
โอ้ก่อนใจ
เดี๋ยวรออีกเท่าไหร่ครับ
รออีก20 นาที
25 นาที ปิ้งแล้ว ขึ้นดูสิครับ
อุ้ยร้อน อุ้ยหอม
เปิดเลยว้าว
อร่อย หอม
หอมไหม
หอมน่ากิน
หอมไหมลูก
หอมน่ากินค่ะ
จับอีกด้านหนึ่งลูกจับอีกด้านหนึ่งสอดไปข้างล่างไม่ใช่
หยิบค่ะลูก ใส่เข้าไปเลยลูก
เข้าไป เข้าไป
ดูที่หอมไหมดมดิดมดิหอมไหม
หอม
โอ้ นี่เป็น
เราช่วยดึงหน่อยค่ะ
โอ้น่ากินไหมครับเนี่ยดูดิ
น่ากินมากเลยครับ
น่ากินมากเลย โอ้ลองชิมดิลองชิมดิ เอาละลองชิมเลยครับอร่อยไหมลูก ว้าวคำเบลเลอร์เลย เป็นไงฝีมือน้อง คำใหญ่ไปไหม <laughs> เป็นไงฝีมือน้อง อ่ะนะไม่ได้ยินเลย
อร่อยครับ
อ๋ออร่อยมากนะคะจบคลิปแล้วเนาะจบคลิปแล้วน้องเพนกวินฝากอะไรลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไปขึ้นด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ปิ้งแล้ว ขึ้นดูสิครับ
อุ้ยร้อน อุ้ยร้อน
เปิดเลยว้าว
อร่อย
จบคลิปแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องเพนกวินด้วยนะคะ บ๊ายบาย